โอเคไหมฮะใช่ค่ะขอเล่นเลยครับผมก็ควันนี้เป็นครั้งแรกมาที่มาร่วมงานกับชนี้อ่าผมเคยร่วมในโครงการอื่นด้วยเหมือนกันครับกับฮะยังตอนนั้นผมทำกับคนหลอกเขาทำดีใช่ครับแล้ววันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกได้มาร่วมงานก็ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเหมือนผมได้มา เติบโตไปพร้อมๆกับแครวแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับสังคมด้วยการมอบโอกาสให้กับเด็กๆที่เขาได้โอกาสร,รวมถึงผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นอุทกภยัยหรือผู้ที่อยู่ในสภาวะฉุกเฉินก็ตามผมรู้สึกว่าเราเราได้มามาเป็นผู้ให้อ่ะครับได้เติบโตไปด้วยกันผมรู้สึกว่าถ้าเราเติบโตคนเดียวมันไปได้ไม่ไกลหรอกแต่ถ้าเราเติบโตไปด้วยกันอ่ะเวลาเราเราเดินไปด้วยกันมันช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและ,และกันมันทําให้เราสามารถอ่ะเดินทางไปได้ไกลได้ผมรู้สึกแบบนั้นนะ ว่ามชก็ดีใจครับดีใจที่แบบได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆแล้วก็ได้เห็นเขามารอตั้งแต่เช้าก็เอาจริงๆก็รู้สึกว่าเหนื่อยแทนเขาเหมือนกันแต่ว่าก็ดีใจที่แบบได้เห็นได้เห็นเขาที่แบบเขามารอเราแล้วได้เห็นรอยยิ้มของเขาที่แบบเขาได้เห็นหน้าเราก็รู้สึกว่าเออมันมันคือสิ่งที่เราตั้งใจที่จะมาคือมามอบให้กับมามอบความสุขให้กับแฟนๆแล้วก็ส่งส่งโอกาสส่งต่อโอกาสต่างๆให้กับผู้ที่ได้รับผลกระพบแล้วก็เด็กๆที่ด้อยโอกาส ใช่ครับแล้วมาอัปเดตเรื่องผลงานกันหน่อยดีกว่าครับผมแล้วแบบปีนี้จะมีอะไรให้น่าติดตามไหมในครึ่งปีล่ะปีนี้ก็เดี๋ยวมีเริ่มถ่ายทำโปรเจกต์ใหม่ครับก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันให,ให้ให้ได้ดูกันในปีนี้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ดูปีนี้ก็น่าจะได้ดูปีหน้าเราแอบสอปต้อย ได้จริงๆเอาเป็นว่ารอติดตามแล้วกันเพราะว่ายังเป็นซีเร็อยู่แต่แต่บอกให้รู้ว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่อย่างแน่นอนแต่ว่าเป็นบทบาทใหม่ๆของเราด้วยไหมผมคิดว่าใหม่นะแล้วก็คิดว่าทุกคนคาดไม่ถึงด้วยอะถือว่าท้าทายถือว่าท้าทายทั้งคนเล่นและคนดูเป็นแบบว่าแนวปัจจุบันเราไหมปัจจุบันเมื่อ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันถือว่าเป็นวัยแรกรุ่นถือว่าเป็นวัยแรกเริ่มอะไรใหม่ใหม่แล้วครั้งนี้นี่เราแบบว่าแอบสปอยนิดนึงได้ไหม,มว่าแฟนคงานกับใครที่คาดไม่ถึงหรือว่าอะไรยังพูดอะไรไม่ได้จริงๆครับมันพูดไม่ได้จริงๆมันคันมากเลยอีนี้นี่ผมไปทายาแล้วมันคันล้ว <S <S ใช่เดี๋ยวผมพูดไม่ได้จริงๆก็แบบอืออืออ่ะเอานะรอติดตามอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวได้ดูได้ชมกันแป๊บเดียวคือพรุ่งนี้ประกาศพรุ่งนี้ก็ยังไม่ทำอะไรเหมือนเดิมครับโอเคแล้วนอกจากการมีผลงานชิ้นที่แล้วเนี่ยเรามีอะไรได้ติดตามก็ก็ติดตามชีวิตของผมด้ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับก็ไปหาติดตามกันได้นะครับก็ชื่อก็ฟิล์มจุฑานพัทน์คล้ายๆกันหมดเลยก็เซิร์ชในอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้ เพราะว่าบางอันผมก็จำไม่ได้เหมือนกันชื่ออะไรนะผลาแล้วก่อผลงานหรือว่าอะไรที่อยากให้เป็นแฟนติดตามก็ฝากติดตามผลงานแล้วกันครับก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ก็อาจจะรอคอยนานหน่อยแต่ว่าก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เชื่อว่าทั้งใหม่ทั้งคนเล่นแล้วก็ใหม่ทั้งคนดูเหมือนกันแล้วก็ยังไงผมฝากโครงการแคลริตี้นะครับ2025ปีนี้ก็ครบรอบ46ปีของแคลแล้วผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมเติบโตไปกับแรลนะครับแล้วก็ร่วมเติบโตไปด้วยกันนะครับเราจะไปได้ไกลอย่างแน่นอนครับผมฝากเลยนะครับ